สอนวาดซาคุสะ คิโยโอมิ จากเรื่องไฮคิว by ยูกิมิสะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากร่างใบหน้าก่อนค่ะ วาดวงกลม จากนั้นวาดคางค่ะ ให้ดูสมมาตรกันลักษณะนี้นะคะ จากนั้นขีดเส้นกึ่งกลางใบหน้าค่ะ และขีดเส้นคิ้ว เส้นแนวตา เส้นจมูก และปากตามลำดับนะคะ จากนั้นเราจะวาดส่วนของไรผมด้านบนขีดไว้ก่อนแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะแสกผมได้ง่ายขึ้น จากนั้นเรามาวาดในส่วนของที่เป็นหูก่อนนะคะ หูจะวาดขีดจากเส้นส่วนที่เป็นคิ้วนะคะ เส้นระดับคิ้วลงมาก่อน ทั้งสองข้างแบบนี้ค่ะ นะคะ ข้างในใบหู จากนั้นวาดส่วนที่เป็นคิ้ว คิ้วเขาก็จะค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะคะ จะเป็นคิ้วที่เป็นลักษณะนี้ค่ะ เป็นเหมือนสามเหลี่ยมขึ้นไป ปลายคิ้วก็จะแหลมๆ ใช่แล้วค่ะ จากนั้นก็มาวาดจมูกนะคะ ขีดเส้นตรงลงมา แล้วก็วาดจมูกไปลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเรามาเก็บรายละเอียดส่วนที่เป็นชั้นตาก่อน ชั้นตาก็จะค่อนข้างชัดเจนนะคะ และวาดดวงตาค่ะ ดวงตาจะเป็นคนที่ตาค่อนข้างโตนะคะ ดังนั้นเราวาดเป็นสี่เหลี่ยม แนวนอนหรือออกแนววงรีนะคะ แนวนอนไปเลย แล้วก็ชั้นตาลักษณะนี้ จากนั้นค่อยมาเก็บรายละเอียดนะคะ ดวงตานะคะ กลมโต ประมาณนี้ค่ะ ตาโตมาก ซึ่งถ้าใครได้ดูอนิเมะนะคะ เขาก็คือมือตบที่เป็น S ของทีมนะคะ แต่วันนี้ครูพี่เพื่อนจะไม่ได้วาดเวอร์ชั่นที่เขาใส่แมสนะคะ ก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่ตอนเจ้าตัวเขาลงสนามเขาจะไม่ใส่แมสแล้ว ก็จะเป็นเนี่ยค่ะวาดปากมา จะมีไฝนะคะอยู่ตรงนี้ จากนั้นมาวาดส่วนที่เป็นผมนะคะ คนนี้ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่ผมเป็นเอกลักษณ์หน่อยนะคะ ก็จะเป็นผมหยิกๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็วันนี้ก็จะใช้เส้นแบบเส้นหยักตรงนี้เยอะเป็นพิเศษนะคะ เพื่อที่จะวาดผม เนี่ยค่ะ ผมค่อนข้างแนวเลยนะคะ คนนี้ ก็วาดทีละข้างไปก่อนเนาะ เพื่อจะได้ไม่งง แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็วาดส่วนด้านบน ไปแบบนี้ ในดีเทลของ ผมก็จะมีความหยิกๆหยักๆไปเป็นระยะนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้แล้วก็ออกมา แล้วก็มีส่วนที่ตรงนี้ออกมาใต้หู นี่ค่ะ รู้สึกว่า ตรงนี้ จะมีเงาเงาหน่อย แล้วก็ใส่เงาไปนะคะ มีส่วนหยิกๆโผล่ออกมาเรื่อยๆ โอเค มาวาดอีกข้างหนึ่งได้ค่ะ อีกข้างก็ออกมาลักษณะนี้เช่นกัน ผมก็จะหยักๆลงมานะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ส่วนด้านบน นี่ค่ะ มันจะมีส่วนที่หยิก ใหญ่ขึ้นไป ถ้าใครรู้สึกว่า เฮ้ย เรากะ ประมาณการหยักตรงนี้ลำบากให้ร่างเป็นโครงผมขึ้นไปก่อนได้นะคะ แล้วค่อยมาใส่ดีเทลเป็นหยักๆ แต่ว่าถ้าใครแบบรู้สึกว่า เอ้ย เราพอกะได้ก็วาดไปพร้อมกับครูพี่เพื่อนนี้ได้เลยค่ะ โอเค มาแต่งรูปหน้านะคะ ให้ดูเข้ารูปนิดนึงนะคะ จากนั้นมาวาดลำคอ ขีดลำคอลงมานะคะ วันนี้จะวาดแบบ ไม่ใช่ครึ่งตัวนะคะ จะเป็นแบบ portrait แบบ close up เลย ก็จะเห็นหน้าซะส่วนใหญ่ เนี่ยค่ะ จากนั้นก็จะเป็นชุดนะคะ ชุดกีฬาที่สวมใส่ จะเป็นคอวีมาลักษณะนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็จากนั้นก็จะเป็นช่วงไหล่ ลงมาแบบนี้ค่ะ ก็จะมีรอยแขนเสื้อนิดหน่อย จากนั้นเรามาลบทำความสะอาดเส้นร่างโดยประมาณก่อนนะคะ มาตัดเส้นด้วยปากกาสีดำหรือปากกาหมึกซึมที่เตรียมไว้ค่ะ ขีดส่วนที่เป็นคิ้วก่อนเลย คิ้วคือมงกุฎของใบหน้านะคะ ดังนั้นถ้าเราวาดคิ้วสวยแล้ว จากนั้นก็คือส่วนอื่นๆจะวาดง่ายขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ จากนั้นมาวาดจมูกค่ะ แล้วก็วาดชั้นตา วาดดวงตา ขีดไปแบบนี้เลย นี่ค่ะ จากนั้นก็ลูกตา ลูกตาจะค่อนข้างสีดำกลมโตนะคะ เป็นประมาณนี้ อีกข้างหนึ่งนะคะ ชั้นตา วาดส่วนของคิ้วรับกันกับชั้นตาแบบนี้ จากนั้นวาดส่วนที่เป็นเงาจมูก แล้วก็ดวงตา ดวงตาโตนะคะ เป็นคนที่ตาโตสวยมาก แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ถมดำส่วนที่เป็นดวงตาไปเลย ในอนิเมะอาจจะไม่มีการเว้นขาวนะคะ แต่ครูพี่เพื่อนจะเว้นไว้นิดนึงให้ดูมีมิติ นี่ค่ะ จะเป็นปาก แล้วก็ไฝตรงนี้ มาที่ผมนะคะ งานผม ก็จะวาดผมลงมาลักษณะนี้เป็นผมแสกข้าง ตามที่เราร่างได้เลยค่ะ ก็จะหยิกหยิกหยักหยักขึ้นไปแบบนี้นะคะ ผมจะดูมีวอลลุ่ม เห็นไหมคะว่าจะใช้เส้นหยักค่อนข้างเยอะ ดังนั้นก็จะได้ฝึก บริหารกล้ามเนื้อมือไปด้วยเลย ใครที่วาดรอบแรกแล้วยังไม่ได้สัดส่วนที่ได้ดั่งใจไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าการวาด รูปคนหรืออะไรพวกนี้จะต้องอาศัยประสบการณ์ในการร่างภาพบ่อยๆค่ะ ดังนั้นเมื่อเราฝึกบ่อยๆเนี่ย เราก็จะเริ่มคุ้นชินนะคะ แล้วก็จะเริ่มฝึกกล้ามเนื้อมือได้ดีขึ้นกว่านี้ค่ะ นะคะ จากนั้นก็วาดจะงอยผม ด้านหน้ามาแบบนี้ แล้วผมอีกข้างหนึ่ง ดีเทลผมจะค่อนข้างละเอียดนะคะคนนี้ ดังนั้นครูพี่เพื่อนเลยไม่ได้โฟกัสไปที่ชุดยูนิฟอร์มนะคะ รูปหน้าค่ะ จะค่อนข้าง ชัดเจน ลำคอขีดตรงลงมาแบบนี้เลย ส่วนของเงาใต้คางค่ะ เราถมดำไปเลยนะคะ จากนั้นก็เก็บส่วนที่เป็นผมให้เสร็จเรียบร้อย จะถมดำไปบางส่วนก็ได้นะคะ เพราะว่าเจ้าตัวนั้นเขาจะผมเป็นสีดำเลยค่ะ โอเค จากนั้นมาที่เสื้อนะคะ ก็เสื้อคอวีตามที่เราร่างไว้เลย แล้วก็วาดช่วงไหล่ออกไปค่ะ มาเดี๋ยวเราจัดการลบเส้นล่างทั้งหมดออกก่อนนะคะ เพราะว่าขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวเราจะเก็บรอยยับในส่วนของเสื้อกีฬาตรงนี้ก่อน คร่าวๆ แล้วก็เส้นกล้ามเนื้อตรงคอ จากนั้นเราจะใช้เวลาในการถมดำตรงเส้นผมค่อนข้างพอสมควรนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดไปนะคะ สังเกตไหมคะว่าครูพี่เพื่อนจะมีการวงแบบเว้นขาวไว้หน่อยนะคะ คือจะไม่ถมดำทั้งหมด เพื่อให้ผมดูมีมิติมากขึ้นค่ะ นะคะ ในส่วนเงาเราก็สามารถ create เองได้เลยนะคะ ก็จะเหลือไว้ประมาณนี้ก็ได้ หรือใครจะอยากเหลือลักษณะไหนก็แล้วแต่ได้เลยค่ะ มาต่อกันที่การถมดำเส้นผม มาอีกข้างหนึ่งนะคะ ด้านที่แสกไป เห็นไหมคะว่าจะเว้นขาวไว้เป็นระยะเลย สำหรับใครที่ไม่ได้จะลงหมึกนะคะ สิ้นสุดขั้นตอนการวาดเมื่อกี้ก็สามารถที่จะไปลงสีได้เลยนะคะ เอาตามที่สะดวกกันเลยค่ะ ใกล้เสร็จแล้ว ทุกคนอีกนิดนึงค่ะ เสียงกระดิ่งนี้ก็แมวของครูพี่เพื่อนเองนะคะ ต้องขออภัยด้วย แมวค่อนข้างดื้อเลยค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ซาคุสะของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไร ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ